มาสด้าสอง ดีเซลนะครับ ตัดระบบ ดี พี เอฟ อี จี อาร์ นะครับ ล้างท่อร่วม ไอ ดี อุด อี จี อาร์ นะครับ เปลี่ยนท่อแทนแคท นะฮะ ปรับจูน remap ปรับจูน โปรแกรมอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ แก้น้ำดัน แก้ ดี พี เอฟ ตันนะครับ แก้น้ำมันเครื่องเกิน ฝักบัวตันนะครับ ท่อร่วม ไอ ดี ตัน อินเตอร์ตัน เครื่องสะดุดกระตุก หลังจากใส่โปรแกรมปรับจูน remap เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาตรวจสอบวัด test ค่าต่างๆนะฮะ เช็คทดสอบ รถนะครับ ก็ ไม่ไฟไม่โชว์นะ อัตราเร่งดีนะครับ ตอบสนองครับ ขับง่าย ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วคันนี้ ครับ ไฟมีไฟโชว์อยู่อันนึงครับ อันนี้แก้ได้ด้วยการเข้าปั๊มน้ำมันนะ ดูอัตราเร่งอีกหน่อยนะ เดินนะ รถเดินนะ มีแรงดึงครับ ทอร์กมีตลอดนะครับ สอบถามได้นะครับ